สวัสดีทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้ววันนี้ก็คลิปยาวหน่อยนะเนื่องจากเมื่อวานนี้ไม่ได้ลงวันนี้ก็เลยบวก2คลิปเข้าไปเลยฉันกลับมาพบเจอกับเจ้าลูกแมวที่กำลังเล็งนกอยู่โดยการเล็งของนางก็ไม่ได้เล็งอยู่ตรงไหนอะขึ้นไปเล็งบนต้นไม้คิดว่าจะกระโดดไปกิ่งนั้นได้เหรอโอ้ยทางเรานั้นยังไม่เห็นลูกเขาทำได้แต่ฉันเห็นแม่เขาทำได้แล้วนะท้อใจแล้วหนึ่งทำไม่ได้ก็เลยลงมาเจ้าเสี่ยวอายของฉันนู้นเจ้าเสี่ยวอันนั้นใครวะนั้นนะอยู่ข้างบนต้นไม้ไม่ลงมาสักทีแล้วฉันก็เดินไปซื้อข้าวเปียกเพราะว่าหนาวนะวันนี้นะไปซดอะไรร้อนๆแล้วจะเอกลับมาแล้วก็ได้ข้าวเปียกมาซดกินตอนเช้าแล้วก็มีนางผู้ใจดีรอรับไม่ไปไหนแล้วก็คือกินเสร็จแล้วก็ขึ้นมานอนข้างบนแล้วก็มีเจ้าเสี่ยวอายขึ้นมานอนด้วยกันอันนี้เจ้าเสี่ยวไปเสี่ยวฟูเสี่ยวฟูดูมานอนกอดกันเร็ววันนี้หนาวนะแต่ก็ไม่หนาวเท่าไหร่ประมาณ20องศานิดๆแล้วก็ตัดภาพมาในอีกวันหนึ่งเลยวันนี้ออกมาทำธุระข้างนอกบ้านเจอแมวแล้วจะพลาดได้ไงก็ย่อเข้าไปหนึ่งสเต็ปดูสิมีแต่ตัวสวยๆน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยพวกเขากำลังกินน้ำน้ำก็จะไม่แน่นคันใหญ่ขนาดเนาะแมวบ้านเขานี่ไม่ค่อยตื่นคนหรือเปล่าวันนี้ดูมันจ้องฉันนะฉันก็จ้องมันเอามันแล่นนี่ฉันแล้วอ่ะกลับมาเจอแมวบ้านตัวเองนอนตากแดดบนหลังคาวันนี้อากาศหนาวนะทุกคนลงมามีจึงอะไรรีบเล่นมาเร็วๆโอ้ยโชคดีที่เขายังฟังฉันรู้เรื่องโอ้ยเป็นบุญข้าพเจ้ายิ่งนักนางเล่นลงมาฉันก็เลยปูผ้าให้นางนอนและดูสภาพนางนอนแต่ละตัวคือพาเป็นเบียดเบียนกันไม่มีที่สิ้นสุดดูนอนหัวนอนก้นนอนเบียดกันอยู่นั่นแหละนอนไปนอนมาทำไมเหลือเจ้าเสี่ยวไปตัวเดียวแล้วปุกปุกปุกนี่ปุกแล้วก็ไม่อยากตื่นนะไปเอ้ยตื่นมาหน่อยไปแกหลับลึกจะตายนะ แกนี่ตื่นก็คือเหมือนคนป่วยจากการไปทำงานทำการแต่แกไม่ได้ทำอะไรเลยดูยังห้าวนอนอยู่หน้าตาสลึมสลือแล้วมาดูเจ้าเสี่ยวแม่ของเขาเห็นอะไรนะท่านอนแกอะไรเนี่ย โอ้ยรู้สึกปวดคอปวดหลังปวดตัวแทนมันเหลือเกินเจ้าเสี่ยวฉันนะเอาจริงเหมือนเห็นตัวเองเลยที่นอนตกหมอนก็ท่านี้แหละฉันนะเจ้าเสี่ยวฟูกำลังนั่งฟังเขาร้องเพลงอวยพรวันคริสต์มาสฉันไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะทุกคนแต่ว่าเขาจะมาร้องเพลงอวยพรแล้วก็เชิญไปงานวันคริสต์มาสฮั่นแมวฉันดีทำของตกเลยจะฟาดสักบาทดีไหมเนี่ยเสื้อน้ำมันผืนใหม่มาแล้วนะไปซื้อมาวันนี้เลยสดๆร้อนๆปูเรียบร้อยไปเลยนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายนะเจ้า